ไปเที่ยวรถรางสนุกมากเลยเนาะแพมที่นี่มีสถานที่เยอะแยะเลยเนาะ
ใช
แถมไกด์เขาก็น่ารักอีกต่างหากเนาะ
่ ใช่ เห็นไหมว่าสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ของที่นี่เนี่ยเขามีความที่แบบว่าเรื่องราว
ใช่ใช่ที่เมื่อกี้เขาเล่าให้เราฟังใช่ไหม
นำทุกอย่างเลย ใช่และไกด์ตลกมากเลยเห็นไหมแต่ว่าตอนนี้หิวหรือยัง
ใช่ใช่ <laughs> หิวแล้วค่ะเดินมาทั้งวันแล้วเนี่ย
หิวแล้วใช่ไหมงั้นเดี๋ยวแพมพาไปขึ้นรถเลย
ใช่แล้ว โอเค
ถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวจูงนางคนเยอะมาก
แพมขนาดวันธรรมดายังคนเยอะเลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็บรรยากาศของเขาดีมากเลยนะ ดูดิว่ามีแม่น้ำด้วยใช่
ติดน้ำด้วยใช่ไหม แพมชอบทานอะไรเอ่ย
ชอบทานน้ำตกอ่ะ มีปะ
เรามีหลายอย่างนะ
ค่ะ มีอะไรบ้างอะคะป้า
เรามีน้ำตกหมูน้ำตกเนื้อ
ค่ะ
เย็นตาโฟก๋วยจั๊บราดหน้าค่ะ
แพมเอาเส้นเล็กหมูน้ำตกแล้วกัน
ราดหน้ามีเส้นอะไรบ้างคะ
มีเส้นหมี่ขาวกับเส้นใหญ่ค่ะ
พลอยเอาอะไรอ่ะ
โอเคงั้นพลอยเอาหมี่ขาวแล้วกัน
ราดหน้า
นี่ค่ะ
นี่ค่ะสองอย่าง เอาตามนี้นะคะป้า
Sincerità, adesso è tutto così semplice.
เอ๊ะว่าแต่แพมรู้จักร้านนี้ได้ยังไงอะ
ก็พลอยใช่ไหมก็จะเก่งเรื่องทำอาหารใช่ปะแต่ว่าแพมอ่ะก็จะรู้ไงว่าร้านไหนอร่อยบ้าง
ใช่ แล้วแพมรู้ไหมอะว่าแม่น้ำนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำอะไรอะว่าทำไมชื่อแปลก
แม่น้ำน่านมีแม่น้ำนู่นแม่น้ำนั้นด้วยนะ รู้จักปะ
ไม่รู้จั
ไม่รู้จัก
ก
Sincerità, un elemento imprescindibile per una relazione stabile che punti all'eternità. Adesso sembriamo due amici, adesso noi siamo felici, si litiga, quello è normale.
หูยหมูชิ้นใหญ่มาก
น่าอร่อยมากเลยอะ
Punti all'eternità.
ค่ะขอบคุณค่ะ ป้าคะที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
อยู่ตั้งแต่รุ่นยาย
นี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ที่สองอะค่ะ
อืม
แต่ก็นานมาก
แล้วทำไมร้านนี้ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวจูงนางอะคะ
เขาว่าหนุ่มสาวคู่หนึ่งหลงรักกันหรือยังไงเขาจูงกันมาหรือเปล่าอย่างงี้ประมาณนี้
อ๋อเหมือนพ่อหนุ่มจูงแบบว่าจูงนางมาอ๋อ
จูงนางจูงสาว ค่ะ
แต่หนูว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นจุงเบยไหมคะ ตอนนี้กำลังฮิต <laughs> ได้อินเทรนด์หน่อย อืม
อร่อยไหมแพม
อร่อยมาก
อืมอร่อยมากๆเลยอะแพม
เดี๋ยวกันนะ เคี้ยวยัง
อืม
<laughs> เคี้ยวก่อนไหม
อืมพอ
นี่ทำเหมือนรายการอื่นเลยเนี่ยแบบ
นิดนึงไม่
ยังไม่ทันได้เคี้ยวเลยเข้าปากปุ๊บแล้วบอกเลย
พอเข้าไปสัมผัสลิ้นก็รู้แล้วว่าอร่อยจริง
แล้วเป็นไงอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ
หมูนุ่มมากเลยอ่ะรสชาติก็เข้มข้นมากเลยด้วยแพมแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปไหนกันต่ออ่ะ
เดี๋ยวแพมจะพาพลอยไปที่พักอ่ะ เขาบอกว่าที่พักนะ วิวสวยมากๆ แต่ว่าแพมพาพลอยมาร้านอาหารแล้วพลอยต้องแบบลงฝีมือแล้วนะตอนเย็น
ได้เลยพลอยเตรียมของมาครบเรียบร้อยแล้วแหละ
ได้เลย เดี๋ยวแพมจะรอชิมอาหารฝีมือพลอย
โอเค
อร่อยป่ะพลอย
อร่อยมากแพมดูจานพลอยสิหมดเกลี้ยงขนาดนี้
ไม่เหลือแม้แต่เส้นเลยดีกว่า
<laughs> จริง อร่อยมากเลย
แต่ว่าเดี๋ยวต้องจ่ายตังค์อ่ะ
โอเค
พลอยจ่ายนะแพมไม่ได้เอาตังค์มา
อ้าวไหนคิดว่าแพมจะเลี้ยงพลอยซะอีก
น่าพลอยจ่ายเถอะเดี๋ยวเขาไปรอที่รถนะไปแล้ว
เฮ้ยแพมเราไปด้วยสิ
ฉันจูงนางเลยแล้วกันมา
เด้อตังค์ยังไม่ได้จ่ายเลยค่ะหนีเราแล้ว